สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ท่องเที่ยวบ้านๆทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมอยู่ที่บ้านท่าฤทธิ์ครับผม บ้านท่าฤทธิ์นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์พอดีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วนะครับผมรถจอดยาวเลยนะครับท่านผู้ชม ของซื้อของขายของกินของฝากนะครับ มากมายนะครับ มีมากางเต็นท์ด้วยนะ มี เอฟ ซี ถามมาว่ากางเต็นท์ได้ไหมก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะได้อยู่นะครับผม เพราะว่าน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ใกล้จะแปดสิบแล้วนะครับผมปริมาณ น้ำในเขื่อนเราก็เกือบจะแปดสิบแล้วนะครับเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ คาดว่าน่าจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเพราะว่าพายุฝนจะมานะครับถึงแม้จะอ่อนกำลังลงนะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แน่นอนครับแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมารอลุ้นกันนะครับผมว่าปีนี้จะถึงไหมเนาะแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะครับผม นี่ครับ วันนี้วันเสาร์ครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับมาจุด unseen บ้านท่าฤทธิ์นะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับ ท่องเที่ยวบ้านๆทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ จ๊ะเอ๋ channel ก็มี Facebook นะครับชื่อว่าสุรชัยมนวังนะ ใครอยากจะอุดหนุนนะครับปลาแห้งเห็นมีท่านผู้ชมบอกว่าสนใจปลาแห้งนะครับผม มีฝูงแพะด้วยนะครับท่านผู้ชมสวยๆบรรยากาศริมเขื่อน นะครับ ยังกางเต็นท์ได้นะครับมีหลายท่านถามนะก็ขอตอบในคลิปนะครับว่ายังกางเต็นท์ได้นะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ